เพื่อนสุขภาพ สวัสดีค่ะ การสร้างความรักความผูกพันในครอบครัว นอกจากจะทำให้ครอบครัวอบอุ่นแล้ว ยังทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีอีกด้วยค่ะ
ครับก็ต้องให้สมาชิกในครอบครัวนะครับทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์ สร้างความรักความผูกพันโดยการทำกิจกรรมร่วมกัน ลูกนี่จะเรียนรู้ในระบบครอบครัวผ่านการเลียนแบบคำสอนด้วยการพูดเนี่ยลูกไม่ค่อยจำแต่ทำให้ดูลูกจำได้มากกว่า คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนช่างสังเกต มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนาครอบครัวให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ เช่น ลูกเราเก็บเนื้อเก็บตัวคนเดียวเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปถามแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกด้วยวิธีการที่นุ่มนวลเพราะฉะนั้นความผูกพันเป็นภูมิคุ้มกันทางใจให้ครอบครัวครับ
ความสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวจะเป็นรากฐานที่มั่นคง ช่วยให้ประเทศชาติสงบสุขค่ะ สนับสนุนโดยองค์การเภสัชกรรม